สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้มารีวิวแบบแปลแหวกแนวสำหรับสายซิ่งนะครับ นานๆจัดให้สักทีหนึ่งสำหรับ Dmax สำหรับคันข้างๆผมนี้เป็น Cab4 นะครับ 1.9 LDA เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับสี ราคาจะอยู่ที่ 789,000 นะสำหรับสีขาวถ้าเป็นอย่างสีเมทัลลิกพวกนี้ก็จะอยู่บวกเพิ่มอีก 7,000 ก็เป็น 796,000 นะครับเดี๋ยววันนี้มาจัดอะไรบ้างเดี๋ยวอิฐพาดู คันนี้รับประกันว่าซิ่งแน่นอนจัดทรงสวยๆตามสเต็ปอันนี้คือตามสั่งลูกค้าเลยนะ คันนี้สำหรับ Cab4 ตัวนี้เป็นปี 2023 นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว MY 2023 ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาก พวกกระจังหน้ากันชนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในตัว LDA ก็จะมีตัวไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแต่ว่าไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดไส้นะครับไม่ใช่เป็น LED ถ้าเป็นตัว Z ถึงจะเป็น LED นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆสำหรับตัวเตี้ยก็คือ กระจังหน้าในส่วนของชุดไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะเป็นแนวนอนแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัวยกสูงมันจะเป็นตัวแนวตั้ง สำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ จัดเซ็ตมีโปรราคาโปรโมชั่นให้นะสำหรับคันนี้ ออกรถหลักหมื่น แต่งไปจับๆแบบนี้เลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวพามาดูทีละจุดเลยนะครับสำหรับล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อแม็ก SSR นะครับสีเทากันนะ เป็น5รูด้วยมีใส่เป็นอะแดปเตอร์เสริมขึ้นมาแปลงเป็น5รู สำหรับสเปค18 นิ้วตัวยางตัวนี้เป็นยางของ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ Katsuno น่าจะใช่นะครับ ตัวซีรีส์ยางจะเป็น245 45 R18 นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกลายมาเองเลยนะทุกอย่างผมจัดตามใจนี่เป็นลูกค้าแนะนำนะครับ จากคุณบาสคุณฝ้ายสุพรรณบุรีเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับรถแล้ว ถ้าเป็นรถกระบะผมอาจจะติดขัดๆหน่อยแต่มีทีมงานดูแลให้นะแต่คันนี้ก็คือดูแลเองนั่นแหละ จัดแต่งจัดโหลดไปนะครับสำหรับสเต็ปคันนี้หน้า2นิ้วหลัง3นิ้วนะครับ จัดโหลดทรงกำลังใช้งานพอดีนะครับด้านหลังก็ใส่เป็นกล่องโหลดด้านหน้าก็ใส่เป็นตัวสไลด์โหลดนะครับ ใช้ตัวโช้คเดิม ใส่จานสไลด์ปรับระดับเอาแล้วก็ด้านหลังก็ใส่เป็นตัว กล่องโหลดรองที่แหนบเอา สำหรับด้านหลังคันนี้ปรับเปลี่ยนท่อด้วยใส่ท่อออกหน้าเพลานะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเพราะๆกันเลย ล้อไม่ได้ล้นอะไรมากนะครับถ้าดูตามด้านข้างอันนี้ก็ใส่อะแดปเตอร์เสริมมาด้วยนะล้อไม่ได้ล้นอะไรเยอะ ด้านหน้าด้านหลังแปลงเป็น5รูหมดนะครับเป็นอะแดปเตอร์รองท่อเป็น ออกกลางเพลาหน้าเพลานะแล้วก็ถอดตัวกันชนท้ายออก นี้เน้นแนวซิ่งเลยกันศาสตร์กันอะไร มีแถมให้นะครับแต่ลูกค้าไม่ใส่เราก็ใส่ไว้ให้ในรถ ท่อเดิมก็คืนลูกค้าไปนะครับก็อยู่ด้านท้ายรถ เผื่ออยากจะใส่กลับเป็นเดิมก็ไปจัดได้ สำหรับคันนี้ โปรโมชั่นดีๆมีให้นะทักทายกันมาได้อิดหรือว่าทีมงานดูแลให้นะครับสำหรับรถกระบะ Cab4 1.9 LDA เดี๋ยวจะมีรีวิวอีกหนึ่งคันด้วยนะเป็นรถกระบะเหมือนกันอันนั้นเป็นยีราฟแคะแท้ๆเลยจากน้ากมลคันนี้จากน้าอิดเองจัดการแต่งให้ ตัวในส่วนของตัวถ้าเป็น4ประตูนะ ตัวกระบะไลเนอร์ สำหรับที่ผมนะก็มีให้เลือกเป็นแบบตัดขอบหรือไม่ตัดขอบก็ได้ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ชอบแบบตัดขอบ เฉพาะ4ประตูนะครับถ้าเป็น cab จะมีแต่เฉพาะแบบมีขอบที่ หุ้มมา4ประตูเลือกได้ สำหรับภายในคันนี้ ตัว LDA เป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่ามีจอกับกล้องถอยหลังอยู่แล้วเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 1.9 จะเป็นตัวเริ่มต้นตัว SDA ไปแต่งเพิ่มก็ได้นะครับตอนนี้ Dmax SDA ตัวเริ่มต้นก็มีจอกับกล้องถอยให้อยู่แล้วจัดแต่งเป็นทรงสเปคนี้ก็ได้นะครับ ราคาก็จะย่อมเยาลงมาจากตัวนี้เดี๋ยวฟังเสียงท่อกัน โอ้โห เป็นไงครับ แต่ว่าเครื่องอะไรเดิมหมดนะครับทุกอย่างไม่ได้ทำอะไรแค่เน้นสวยงาม เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนแม็ก จัดทรง แค่นี้ก็สวยหล่อไม่ไหวแล้วนะครับ สำหรับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ สวยก็เลยมารีวิวให้ลูกค้าดูใครอยากไปจัดแต่งตามสไตล์นี้ก็ได้นะครับ ทรงมันมาดีมีเป็นโปรให้ เดี๋ยวอิดจัดการให้นะครับถ้าชอบแบบนี้ในส่วนของตัวกระบะตอนนี้อิดก็ขายนะมีทีมงานช่วยดูแลด้วยฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้า อิดไปก่อนแล้วสวัสดีครับ